เขาไม่ได้นับเป็นเลขรุ่นแล้วเหรอ อย่างเรารุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยรุ่นเสร็จรุ่น
อ่า
โอ้ยยังกล้าภูมิใจอีกนะรุ่นหนึ่ง
กูรุ่นหนึ่งน้องเขาน่าจะรุ่นแบบเกือบ20
ถูกความฮอตอันนี้พี่ป้อมทราบข่าวมานะครับจากเพื่อนๆนักดนตรีที่ไปดูเห็นเขาบอกว่าน้องๆเนี่ยแข่งเป็นวงสุดท้ายเว้ย
ใช่ครับวันนั้น
แต่วงแรกๆที่ขึ้นน่ะสาวไม่ได้กรี๊ดขนาดนั้นแต่พอพวกเราขึ้นน่ะเหมือนไอ้พวกวงแรกๆไปเล่นเปิดพวกเองเลยจริงป่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่หรอก
ไม่จริงเหรอ
คือตอนนั้นเหมือนกับเขาจะวนคนดูออกไปเรื่อยๆตามโรงเรียนเพราะว่า GMM Live House มันจุคนไม่ได้เยอะอะไรอย่าง
มันจุไม่พอ
อ๋อ
เงี้ยครับ ใช่ครับแล้วพอมาถึงคิวโรงเรียนผมก็มีเพื่อนๆโรงเรียนผมด้วยแล้วก็อยู่ๆก็มีพี่ๆคนนอกเข้ามาเพียบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โรงเรียนผมต้องบอกก่อนว่าบางคนเขาเหมือนบังคับมาเนี่ยไปดูเนี่ยได้คะแนนพิเศษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แจกทรงแจกเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บังคับมา
อ๋อ เฮ้ยแต่โรงเรียนชายล้วนมันจะกรี๊ดอะไรขนาดนั้นวะเขาบอกกรี๊ดราชมังเลยนะเว้ย
อ๋อเอ น้องมิกถอดกางเกงครับ
โอ้โห
ไม่ใช่
ไม่เชื่อเลยเนี่ย
วันนั้นผมจำได้เลยว่าเป็นเสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดที่พวกผมเคยได้ยินมาเลยมันแบบ
เจ้าหูสั่น
เออใช่
ตอนนั้นมันแบบตอนผมกำลังตั้งสายอยู่คือเครื่องตั้งสายผมที่เสียบแจ็คมันยังแบบจับไม่ได้เลยตอนนั้น
เฮ้ย
จริงจริงครับ
ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับคือตอนนั้นผมจำได้เลยว่าแบบโอ้โหเสียงหูผมไม่ได้ยินอะไรแล้วตอนนั้น
ขนลุกว่ะ ถ้างั้นเนี่ยเรามาแชร์ประเด็นนี้เลยดีกว่าในฐานะที่น้องก็เป็น Hot Wave พี่ก็เป็น Hot Wave ไปอยู่บนเวที Hot Wave มีสาวกรี๊ดขนาดนั้นนะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
ตอนนั้นผมรู้สึกว่า มันตื่นเต้นมากครับมันไม่เหมือนตอนที่เราซ้อมแล้วก็กดดันและแอร์มันเย็นแล้วกรรมการนั่งจ้องพี่นิกนั่ง <laughs> คือกดดันครับแล้วก็ เหมือน ปกติเราจะซ้อมไปเพื่อเดี๋ยวไปเล่นงานนี้นะเดี๋ยวไปเล่นงานนี้นะแต่อันนี้มันเหมือนซ้อมแล้วเรามีเป้าหมายครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องซ้อมเพื่อไปรอบต่อไปต้องทำให้ดีขึ้นต้องทำให้ว้าวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เหมือนพอยิ่งไปรอบหลังๆมันก็จะแบกความคาดหวังของทางโรงเรียนด้วยของทางแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม ตั้ง
ครับผม
ตังหลับปะวะ
ยังอยู่แล้วยังอยู่แล้วออนไลน์ออนไลน์
เอานี่เปล่าไปส่งเป๊ปซี่เปล่าจะได้ตื่นแล้ว
เลยก็จริงๆตอนนั้นก็โลกครับเราซ้อมมาเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราขึ้นเวทีแล้วพอมันมีคนกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลืมไปหมดเลยครับว่าที่เราซ้อมมาเป็นไงบ้างตอนไอ้แม็กกำลังเข้าอินกำลังจะเข้าเพลงเนี่ยครับก็ลืมเลยครับ
สติแตกอะซึ่งมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะนอกจากสติแล้วขี้ยังแตกเลย
ใช่สติแตก
ขี้แตก
เฮ้ยเรื่องจริงนะเรื่องจริง
ขี้แตก
โอ้ย
ตอนไอ้วันแข่งจำได้เลยที่ฟิวเจอร์แล้วมันจะมีเหมือนห้องเก็บตัวครับอยู่ชั้นบนๆก่อนที่จะลงมาแข่ง
โอ้ย
จะดาวน์โหลดว่างั้น
ผมไม่ใช่จะ
ปวด ขี้จะปวดขี้ว่างั้น
อัพโหลดอัพโหลด
ผมดาวน์โหลดไม่ต่ำกว่า5 รอบแล้วไม่ได้ท้องเสียนะแบบมันตื่นเต้นนะแล้วมันมวนท้องแล้วก็เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ย อ๋อมวนท้องมวนท้อง
เป็นอาการนี้เหมือนพี่พิษเลย
อืม
ผมจะเป็นกังวลอยู่2เรื่องครับกลัวสายเพี้ยนกับกลัวสายขาดครับเพราะว่าตอนแข่งเวลาพวกเราคิดโซโล่อะไรมันก็จะมีดันๆอะไรเยอะครับ
อืม ครับ
อาการสายเพี้ยนเนี่ยมาจริงๆรอบชิงใช่ครับคือเหมือนตอนนั้นมันวุ่นวายวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพี่ๆทีมงานก็เดินชนผมกีตาร์ผมแต่ว่าผมจูนไม่ทันแล้วอะไร
อืม
อ๋
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ
ใครว่ามันเดินชน
อย่าให้กูรู้นะ
เดินชนปิ๊กกูเนี่ยใคร BODYSLAM ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่
อืมครับ
งานอะไร fest ไม่รู้อ่ะ
อ่าฮะ
พี่โอมไปสวดมนต์อยู่เลยเนี่ยแล้วก็เข็นมาละ เข็นแท่น BODYSLAM พี่โอมสวดมนต์อยู่เลย
อ๋อ
ฮะ
อ๋
ฮะ ออกไป
20,000 คนกูยังว่าอยู่เลย
พี่อ้อมบอกลืมตามาแม่งอยู่บนเวทีแล้ว
อ๋อ เอาไว้เวทีมันเป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมพี่
มันสไลด์อ่ะ
โอเคสไลด์โอเค
เพราะฉะนั้นใครที่อยากเป็นนักดนตรีมืออาชีพกรุณาต้องเตรียมตัวเรื่องนี้ด้วย
หรือว่า สวดมนต์
ครับผม
นะครับ
คือสวดตั้งแต่ที่บ้านไปเลยก็ดีครับ
ก็ของผมรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในเกม Survival อะไรสักเกมหนึ่งตลอดเวลาครับเพราะว่าเหมือนว่าเราผ่านด่านหนึ่งมาได้เราก็จะไปเจออีกด่านที่ยากกว่า
อืมอืม
ตอนเราแข่งครับไม่ได้คิดว่าจะแข่งเพื่อจะมีแฟนคลับ
อ่า
แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็น passive ครับคือมาทีหลังอะไรอย่างนี้ซึ่งเราไม่ได้คาดคิด
อ่าอืม อ่า
ทีนี้ยิ่งเราเล่นดนตรีชีวิตมันก็ผลักเราไปขึ้นเรื่อยๆ มันก็แบบพาให้เราสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันก็เหมือนตั้งแต่รอบแรกก็มานั่งแบบเล่นเสร็จก็มาคิดเล่นทำไมวะว่านั่งคิดว่าเราเล่นเพื่ออะไรอะไรเงี้ยเราประกวดทำไม
อืม
แล้วก็แบบ เพราะว่าผมคิดอย่างนี้เพราะว่ารอบสุดท้ายผมถ้ามันไปถึงรอบสุดท้ายได้ ผมต้องตื่นเต้นแน่ๆเพราะว่าผมแบบไม่เคยเจอเวทีใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ไปได้คำตอบรอบสุดท้ายว่าดีแบบเล่นเพราะชอบจริงๆ
อ๋อ
แค่นั้นเลยครับ
อันนี้คือความประทับใจของเวทีนี้
อ่า
โอ้ยตบมือหน่อย เหมือนจะพูดไม่รู้เรื่องแต่รู้เรื่องกับพี่อีก รู้เรื่องกับพี่อีกรู้เรื่องกับพี่อีกดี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 
อันนี้ชม ในวงเราเป็นคนที่ชอบหนังเรื่อง SuckSeed มากทุกครั้งที่เวลาเราจะไปแข่งครับ มันจะต้องมีประตูอะไรสักประตูหนึ่งแล้วเราก็แตะพร้อมกันเหมือนในฉากในหนัง
อ๋อ bodyslam
อะไรเนี่ยแล้ว
นี่ผลักประตู
รอบแรกคือ เราเจอประตูไหนเราจับพร้อมกันผลักไว้ทุกอัน
อ๋อ
ก็คือเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราเหมือนได้ทำตามความฝันทำตามหนังที่เราเคยดูและชอบ
อืม
อ๋อ
ว้าว
หลังๆผลักเฮ้ยกูเข้าก่อน ผักส้วมมีห้องเดียว
โอ้ย
แย่งกันกูเข้าก่อน
บอกกัน ว่ารักทำไม เธอทำไปเพื่ออะไร